ยิ่งแม่ยิ่งไม่มีอีโก้ใหญ่เลยแม่จะเป็นตัวของแม่เองแต่ว่าในการแสดงเนี่ยเราไม่ได้เล่นให้เราแบบเราขาดจนทุกคนตามเราไม่ทันเราเล่นเราต้องมีการช่วยและดึงเพื่อให้ไปพร้อมๆกันไม่ใช่เล่นแล้วบังสมัยก่อนที่แม่เล่นใหม่ๆอ่ะมีบังมีอะไรไม่ให้เราเกิดเรารู้แล้วนี่นี่คือความเสียใจของเราหมดแล้วทุกวันนี้เนี่ยมีแต่ว่าดันกันไปช่วยกันไปมันก็จะได้ไปด้วยกันทั้งหมด ไม่ใช่ว่า คุณดังคนเดียวมันไปไม่ได้ อย่างแม่เล่นได้จะกอดลูกลูกไม่ร้องไห้ก็กอดเข้าไป ใช้อาอารมณ์ทำไมอะลูกทำไมเสียงมันจะไปเด็กจะมาเองเลย
บิวกัน
จริงๆแล้วก็คือนั่นแหละที่บอกไปเพราะว่าในความรู้สึกว่าที่เขาเลือกเลือกกันไปเป็นร้อยเป็นพันแล้วมาตกอยู่ที่เราเราก็คิดว่าที่ผ่านที่เขาเลือกไปแล้วเนี่ย อาจจะไม่ตรงที่เขาชอบแต่เราเนี่ยอาจจะตรงตามจุดที่เราเล่นแล้วเราถึงหรือว่า ผู้กำกับต้องมองแล้วเราก็ดีใจถึงถึงจะผ่านมาแต่มาจบที่เราเนี่ยโอเคมากๆ
แม่บอกว่าที่เหมือนที่แม่เล่าแม่บอกว่า ดีใจตรงที่แบบเขาเลือกเราก็จริงแต่ว่า กลายเป็นตัวเลือกสุดท้ายหลายคนก็แบบโอ๊ยแม่ไม่น้อยใจหน่อยหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยใจเหรอ ไม่ไม่ไม่น้อยใจนะตรงนี้ เรา ละครเนี่ยมันมีหลากหลาย เลือกคนนั้นเลือกคนนี้ไปแต่บางเรื่องเนี่ย เลือกไปแล้วกลับมาเอาเราแต่เราต้องบอกว่าต้องไปเคลียร์คนเก่าก่อนนะและเอาแม่เนี่ยไม่เป็นไรแต่ตุงต้องไปพูดให้รู้เรื่องไม่ใช่ให้แม่ไปพูดเองตรงนี้ค่ะเรายอมรับว่า เราอาจจะไม่สวยหรืออาจจะแบบ ไม่แบบ
character ไม่โดน
อ่ายังไม่โดนแต่ถ้าเวลาเล่นแล้ว โอเคชัดออกมาน่ะเขาก็เห็นแต่ถ้า เวลาไปเนี่ยเขาไม่ได้แคสเราเลยเราบอกว่าเนี่ยเอาคนนี้เลยสุดท้ายสุดท้ายอ่ะเราก็ไปเล่นให้แล้วเขาไม่ผิดหวังคือเราก็ เหมือนกับว่าอะไรอ่ะถูกหวยด้วยเขาก็ถูกหวยด้วย
อ่าเพราะกลายเป็นว่าพอเราทำงานตรงนี้เยอะๆอย่างเงี้ยแม่การตัดสินใจรับงานของแม่
แม่เองไม่ได้เกิดจากนางเอกเกิดจากเป็นตัวเอกเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่จะไม่ค่อยได้แบบว่าเลือกอะไรมากมาย จะเป็นคนใช้ก็ต้องมีลูกเป็นพระเอก เป็นบ่าวมันก็ต้องแซ่บใช่ไหมคะจะเป็นอะไรก็ได้คือตัวเราเรารู้ว่าเราต้องอ่านบทตั้งแต่ต้นจนจบเราจะรู้ว่าตัวเองเล่นยังไงอะไรยังไง คือไม่ตาย ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าที่เขากลับมาเลือกเราเป็นเพราะเราสามารถ ปรับตัวเข้ากับ อะไรอย่างนี้ได้
อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยมั้งใช่ใช่เพราะแม่เป็นคนที่เข้าคนง่ายแล้วก็ว่าไงว่ากัน จะมาแข็งทื่ออยู่งั้นเออทำงานด้วยกันเราต้องไปด้วยกันถ้าเราทำงานกับเขาแล้วเราจะเอาแต่อย่างของเราไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่มีใครก็มาคอยตามเราหรอกเรามันยุคไหนใช่ไหมคะต้องตามไปแบบเขาเรียกอะไรสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆปรับตัวให้เข้า
ปรับปรับตัวให้เข้ากับ
จริงๆคุณแม่ต้องเปลี่ยน
ใช่
mindset ด้วยไหมคะ
สำหรับการใช้ชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยในในวงการ
การทำงานในปัจจุบันนี้หรือว่า
มีลูกสาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่คิดมากลูกสาวจะเป็นคนบอกเลยไม่ว่าจะอะไรจะอะไรทันสมัยแน่นอน อ่าฮะ
เราก็เก็บตรงนั้นเข้า
เก็บตรงนั้นเข้าเอ่อตรงนี้แล้วคุณแม่นะก็เป็นอย่างนี้กันแล้วโอเคโอเค
เราไม่ได้
ลูกจะเป็นคนที่ดูแลแม่เราก็อืมเขาสนใจเราเราก็เขาเลี้ยงตัวเขาเองได้เราก็เก็บไว้เก็บไว้ให้เขาแต่ว่าเราก็เอามาตรงเนี้ยใช้กับชีวิตกับคนใกล้ตัวเราที่เราอยู่กับเขาทุกวัน
อืมแต่ด้วยโอเคเราเรารับข้อมูลมาแต่ในการปรับตัวล่ะแม่เพราะว่าบางคนเขาจะแบบมันยากหรือว่าเขาอาจจะอะไร
อ่า เอ่อคนที่ยากเราก็มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวเขาว่าเข้าได้เองถ้าเขาเข้าไม่ได้นั่นคือตัวเขา เขาก็ต้อง เอ่อเป็นเป็น เขาเรียกอะไรชีวิตของเขาต้องไปอีกทางหนึ่งแล้วเพราะมันมันอาจจะไม่ใช่เวเราไม่ใช่เวนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าใครที่เข้าได้ปรับตัวเข้าได้เนี่ยรับรองว่าเดินได้อย่างสวยงามตรงเวทีนี้แล้วก็ กินเงินได้ตลอด
คุณแม่ก็เป็นท่านหนึ่งแล้วตอนนี้สำหรับคุณแม่ก็คือว่าเออเราลอยตัวในตรงนี้แล้ว
ในการปรับตัว
ใช่ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าปรับมากที่จะเข้ากับเด็กรุ่นใหม่ บางทีเราก็รู้เลยว่าเออเขาเป็นอย่างนี้นะเราต้องเออโอเคความเคารพก็มีแต่มีอีกแบบนึงเราต้องเข้าใจเขาไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันเป็นรุ่นนี้เธอต้องมาไหว้ฉันถึงที่นะมันไม่ใช่ บางทีเขายิ้มให้เขาเคารพเขายังไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
อ่า
อ่าฮะพอเดี๋ยวเขาก็รู้จักสักพักเขาโอ้แม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องไปย้อนดูอย่างเรารู้จักเขาเราต้องไปย้อนดูเด็กคนนี้มาจากไหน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 
เรียนรู้ซึ่งกัน
แปลว่าเรา
เรียนรู้ซึ่งกันและกันเขาก็ไม่ถามนะเพียงแต่ว่าอาจจะถามคนรอบข้าง เขาไม่กล้ามาถามเราตรงๆอ่ะแต่เราก็อยู่กันได้หมด
ว่าทำว่าทำงานกับแม่เป็นไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้นมั้งคะแต่แม่คิดว่าทำง่าย
ไม่หมายถึงว่าดาราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาปรึกษาไหมว่าอุ้ยแม่ต้องทำยังไงบ้างถึงจะ
ไม่อ่ะไม่มีใครปรึกษาหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเขาคบเราเราก็จะบอกเลยเพียวน่ารักเนาะเป็นคนง่ายๆและเป็นคนไม่เรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะไม่ถามเพราะฉะนั้นเขาเรียนรู้ตรงนี้เขาก็ต้องไปปรับตัวเองใช่ อย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกัน เอ่อ เป็นตัวหนึ่งซึ่งทุกคนดูแล้วเดี๋ยวไปเดาเอาเอง สำคัญไหมหรือไม่สำคัญดูเอาเองแต่บอกว่า มัน ชีวิตบ้านแม่มันมาก
ไม่ spoil เยอะแต่รอดูใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถาม
ใช่รอดูนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะกับ
แม่ ทำสวยมา
ทำสวยมา
หลายคนก็แบบว่า
ดับเบิลยู ค่ะทำมาตั้งแต่ปีหกสี่ ตอนแรกไม่ต้องเล่าเลยเนาะ เขาก็คุณหมอเห็นคุณหมอบอกว่าอยากเชิญคุณอำภามาเขาก็ดูอยากทำอะไรมั่งแล้วก็บอกว่าอยากตัดคีลอยตรงนี้อยากทำตรงนี้คุณหมอคืออยากอยากทำแค่สองอย่าง คุณหมอก็เขียนในกระดาษเลยเขียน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 ทั้งหมดเจ็ดหัตถการโอ้ยคุณหมอขาหนูไม่จ่ายแล้วนะคะเยอะขนาดนั้นน่ะ คุณหมอไม่คิดตังเลยแต่เป็นพรีเซนเตอร์นะ โอเคค่ะ ถามว่าหกชั่วโมง ออกมาสวยก็คือรู้เรื่องกันไม่ฟื้นเลยก็ช่างมัน <laughs> เพราะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าหนึ่งเราอยากสวยสองถ้ามันมากเกินไปแล้วเราไม่ตื่นแล้วนี่คือ คือเขาให้ไปเวลานี้มันก็ช่วยไม่ได้โอเค
โกไปเลยแม่
นี่ตรงมากเลยนะคือเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ เอ่อสวดมนต์ตลอดก็เลยมีความรู้สึกว่าจะไปจะอยู่นี่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาฉันเอาสวยไว้ก่อน ถึงจะสวยแล้วไม่ได้อยู่ก็ช่างมันเถอะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนาะแม่ ยุคเอาเรียกว่าคนยุคแม่หรือว่ารุ่นรุ่นแม่
มาทำ
เริ่มพยายามแบบเอ้ย
อุ้ยทำกันทุกคนแล้ว
มีใช่มีเพื่อนๆเรามาแบบว่านี่ไหม
เออ มัน จากเราคือประสบการณ์ทำมาก่อนมาหลายปีแล้วไหนแม่เล่าที่ว่ามันรีวิวว่ามันยังไง
เอออะไรอย่างเงี้ย เออเพื่อนๆเราแก๊งเราอะไรอย่างเงี้ยแก๊งเราแก๊งเรา
เออ
ก็ก็ ก็คือคนที่เขาทำมาก่อนเนี่ย ก่อนหน้าแม่ที่จะทำเนี่ยก็จะฉีดนู่นฉีดนี่ทำนู่นทำนี่เข้าไป มันก็เป็นการสวยไปเรื่อยๆสวยไปเรื่อยๆแต่นี่ของแม่เนี่ย มันก็ต้องมีบ้าง ฉีดตรงนี้มั่งตรงนี้นิดนิดนิดหน่อยฟิลเลอร์นานๆนิดนึง แต่ฟิลเลอร์นี่เรื่องใหญ่มากนะพอไปหาคุณหมอที่ ดับเบิลยู ปั๊บ ทำหมดทุกอย่างสวยหมดแต่ตรงนี้ยังติดอยู่นิดเดียวคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้แล้วมันก็ไม่มีรอย คือคนที่ฉีดฟิลเลอร์มากๆต้องบอกเลยนะคะว่า ฟิลเลอร์ ดีสุด กับไม่ดีไม่ดีมันก็มากองเป็นลูกเพราะฉะนั้นคุณหมอจะทำหน้าใหม่ต้องขูด มีอยู่ท่านหนึ่งมีหลายท่านน่ะที่เบี้ยวมั่งที่ไม่ดีมั่งฟิลเลอร์ทั้งนั้นคุณหมอขูดสุดๆแล้วมันออกไม่หมด เพราะฉะนั้นห่างไกลกับฟิลเลอร์มากๆฉีดโบท็อกได้อะไรได้ ตรงนั้นน่ะทุกอย่างคุณหมอแก้ได้หมด
ในฐานะที่เรามีประสบการณ์มาพักหนึ่งแล้วนะคนผู้คนสูงสูงสูงอายุอะกับการทำศัลยกรรมมันเป็นยังไงบ้างคะอันตรายไหมหรือว่ายังไง
อันตรายกลัวไหมคะ
ตอนแรกอะ
หรือว่าต้องศึกษาดี
ที่ ดับเบิลยู นี่เขาจะอย่างนี้ เราจะตื่นเต้นมากแต่เขาจะตรวจเลือดตรวจทุกอย่างตรวจหัวใจตรวจความดันตรวจสารพัดว่าเราเข้าได้เพราะฉะนั้น วิสัญญีจะอยู่ข้างเราตลอดระหว่างที่เรานอนหลับ
ๆดูแลเราตลอด
จะดูแลตลอดเลยว่าจะตื่นตอนไหนตื่นแล้วมันยังผ่าไม่เสร็จก็ต้องฉีดเข้าไปต่อเขาจะดูกับเราตลอดเวลาในห้องนั้นเพราะฉะนั้นแม่มั่นใจตรง ดับเบิลยู เพราะว่า ตื่นขึ้นมาแล้วสวยรอดอีกต่างหาก
อืม
หกชั่วโมงกว่ามันไม่น้อยนะ
ก็คือการเลือกด้วยก็คือสำคัญ
ก็ศึกศึกษาเรื่องที่เรามั่นใจ
การศึกษาเออ
จริงๆแล้วเนี่ยแม่ดูมาแต่ไม่ได้คิดจะทำหน้าทั้งหมดอยากทำแค่ตาใช่ไหมคะแต่ที่เลือกเนี่ยเพราะว่าที่นี่เขาทำสวยมากดูจากพี่กมล โอ้ยนี่เขาเป็นแบบ
อ่ะตัวแม่
ตัวแม่เลยซึ่งแบบเละมาจากเกาหลีเละมากเลยแต่พอดูเขาแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้ยนี่ไอดอลฉันฉันอยากมีอายุแล้วฉันสวยแบบเนี้ย ก็เลยโทรเข้าไปเลย คุณหมอบอกให้ส่ง
ก็เลยเช็คเลยทีนี้
เช็คเลย แล้วคุณหมอบอกเข้ามาเลย ฟรีเลย เป็นพรีเซนเตอร์เลยจบกัน
ก็คือต้องศึกษาเลือกที่เรามั่นใจ
สุดท้ายเออสุดท้ายแม่แม่ต้องฝากเตือนอะไรไงแม่
ถูก แต่ทีนี้ คุณแม่ต้องบอกว่า ที่ทำหน้าทุกที่แม่ได้เป็นสิบที่นะ แต่ที่แม่เลือกที่นี่ไม่ใช่ว่าดูถูกที่อื่น แม่มีความรู้สึกว่าก่อนที่จะมาทำที่นี่แม่ก็ทำอยู่ที่ตรงแถวนวมินทร์ เรายังเป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นจะเสียเงินทั้งทีมันก็ต้องเลือก และไอ้ที่บางทีแบบ ของปลอมมันก็เยอะ เอาที่มีความมั่นใจและเป็นโรงพยาบาล ที่เรียกว่ามี วิสัญญีอยู่ข้างเรา check up ทุกอย่างก่อนที่จะเข้าผ่าตัด อันนั้นดีกว่าค่ะ แม่อำก็ทำที่นี่ อมราอัศวนนท์เดี๋ยวเราจะถ่ายคู่กัน
เดี๋ยวจะมีด้วยแน่นอนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ บอกเลยว่าทำหน้าต้องดูหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่า วงวงวงจะทำอยากสวยแล้ว ไม่ตื่นอะ
ยิ่งเราอายุแล้วเนาะ
เรา ใช่ ก็อยากเตือนทุกคนว่าให้ดูนิดนึง เลือกหน่อย ไม่ใช่ว่าฟรีแล้วยังไงก็ได้อะไรก็ได้
เออมีของฟรีไปเลย
อ๋อแม่ได้ของฟรีเป็นสิบที่เนี่ย
ของฟรีของถูก ของฟรีของ
ของฟรีของถูกเลยได้มาเยอะมากที่ฟรีฟรีฟรีเนี่ยเยอะเลยแทบทุกคลินิกเลย แต่เราก็บอกว่า พอเราทำเสร็จแล้ว อุ้ยยังไม่รู้อีกเหรอว่าเราทำหน้ามาแล้วอะ ทำแล้วค่ะ ขอโทษแป๊กเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่ไปไม่ได้แล้ว
พูดถึงความ fresh หน่อยค่ะพอเราได้นะแบบเหมือน
ความมั่นใจเราเออ
ดีเอาความ fresh มันเป็นยังไงในวัยที่แบบว่าเป็นอายุเยอะแล้วเรา
มันมั่นใจขึ้นเยอะอะ อายุหกสิบกว่าเราได้ขนาดนี้เรามีความรู้สึกว่า โอ๊ยอย่างน้อยก็ลูกเราก็ภูมิใจแล้ว ลูกบอกคุณแม่สวยกว่าแม่เพื่อนหนู <laughs> แค่นี้เรามีความสุขแล้ว แต่ว่าพอเวลาเราเล่นละครเนี่ย มันไม่ต้องทำอะไรเลย กดก็นิดเดียว ใส่งอกใส่อะไร มันก็แก่แล้ว เสื้อผ้าหน้าเนี่ยแต่งง่าย คือจากสาวให้แก่ แต่แก่ให้มาสาวอย่างเงี้ยมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอันเนี้ยง่ายละเออ
อ่ะเราโจทย์ยาก เขาไม่ได้ห้ามหรืออะไร
ถือว่าเป็นสิบสี่อีกครั้งอะไรอย่างนี้สำหรับเราเลยไหมคะการได้หน้าใหม่อะไร
ไม่ถึงกับสิบสี่มั้งลูก
เอาเท่าไหร่ดีคะ
<laughs> สักสามสิบห้าสี่
โอเค
อ่
สิบบ้างเอ๊ะ
โอเค
า
เอ๊ะ
อ่า
สามสิบห้ามันก็เกินไป เดาๆกันเอาเองก็แล้วกันประมาณนี้
ก็ถือว่าเราก็รู้สึกวัยรุ่นชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้ง
แต่แต่แต่ลูกเราเขาแบบเขาก็ไม่ได้ห้ามหรือว่า
ใช่ เขาเขาก็คุณแม่ตั้งหกชั่วโมงเลยนะ
เตือนเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคุณแม่ออกมาสวยก็คือจบกัน ถ้าคุณแม่ไม่ออกมา ก็ไม่เป็นไร หนูไม่ต้องทำอะไรเลย แม่ให้ร่างเข้าไปหมดละ
ก็ถือว่ามีเพื่อนไปอีกคนนึงนะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ทุกคนก็ประสบความสำเร็จหมด
อ่า
เออ ผ่านหมด
เราต้องเลือกดีๆศึกษาให้ดีๆ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดคืออย่าฉีดฟิลเลอร์กันเลย น่าจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็สวยมาก